สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ พบกับผมgunnapatทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ เวลา 8:15 ทางช่อง One31 ครับ เทศกาลปีใหม่มาถึงแล้วนะครับผมใครที่อยากจะซื้อขนมเค้กคุกกี้ต่างๆนะครับไปฝากคนที่คุณรักในช่วงปีใหม่แบบนี้ วันนี้ครับผมมีร้านเค้กและคุกกี้ที่ช่วยอุดหนุนนักศึกษามาฝากครับ เค้กคุกกี้ที่ดูน่าทานนี้นะครับราคาเพียงชิ้นละ 30 บาท เป็นฝีมือของน้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยขายอยู่ที่ 11 คาเฟ่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 11 หมู่ 13 ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิทยาลัย 11 คาเฟ่นะครับ เพิ่งเปิดเตาอบรับออเดอร์ปีใหม่ ซึ่งปีที่แล้วครับ ยอดออเดอร์เค้กและคุกกี้สูงหลายร้อยปอนด์ได้เงินเกือบ 300,000 บาท
ในส่วนของ
เรามาคุยกับผอ.
เป็นเค้กก็เค้กนมสด
อุเทนปิ่นม่วง ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยกันครับ
หน้าเชอร์รี่ ช็อกโกแลตแล้วก็
สวัสดีครับผอ.อุเทนครับผม ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้เนี่ยครับผอ.ตั้งเป้าทำเค้กและคุกกี้ขายกี่ร้อยปอนด์ครับ
ช่วงเทศกาลเค้กคุกกี้ปีใหม่นี้เราก็ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณเค้กประมาณ300ปอนด์ครับแล้วก็คุกกี้นี่600กว่ากล่องก็เป็นผลผลิตของนักเรียนนักศึกษาแล้วก็มีคุณครูที่เป็นครูที่ปรึกษาช่วยกันครับในการผลิตและจำหน่ายในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ครับเงินที่ได้จากตรงนี้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาซื้อวัสดุอุปกรณ์ในเรื่องของการจัดการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเด็กก็จะมีรายได้
มีเค้กและคุกกี้ที่แนะนำอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นเค้กก็เค้กนมสดหน้าเชอร์รี่ชนิดหนึ่งก็คือเค้กเนยสดหน้าแยมแล้วก็ส่วนเงินที่ได้จากตรงนี้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาซื้อวัสดุอุปกรณ์ในเรื่องของการจัดการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเด็กก็จะมีรายได้
มีเค้กและคุกกี้ที่แนะนำอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นเค้กก็เค้กนมสดหน้าเชอร์รี่ชนิดหนึ่งก็คือเค้กเนยสดหน้าแยมแล้วก็ส่วนคุกกี้ก็เป็นคุกกี้อเมริกันแล้วก็ธัญพืชครับ
แล้วราคาเค้กและคุกกี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
โดยหลักแล้วก็ปอนด์ประมาณ220 บาทถ้า2ปอนด์ก็อยู่ที่380 390ขึ้นอยู่กับชนิดของเค้กส่วนคุกกี้ก็180 กรัม100 บาท360 กรัม200 บาท
ความโดดเด่นของเค้กและคุกกี้ที่ 11 คาเฟ่เนี่ยอยู่ที่อะไรครับ
เราจะเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้วก็ไซส์ขนาดที่มีคุณภาพแล้วก็อบใหม่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นสูตรดั้งเดิมอันนี้จะเป็นสูตรที่ทำมาอยู่ในส่วนของคุกกี้เองนี้เราก็โดยทั่วไปเขาก็จะบรรจุในแพ็กเกจในกล่องแต่ของเราจะซีลในถุงก็มันจะสดแล้วก็กรอบอยู่ตลอดเวลาครับ
แล้วน้องๆนักศึกษาของวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยเนี่ยครับมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ 11 คาเฟ่ยังไงบ้างครับ
เราจะมีนักเรียนนักศึกษาหลายสาขาอย่างเช่นช่างยนต์ของเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่ซ่อมดูแลเครื่องจักรส่วนช่างไฟฟ้าก็ดูแลระบบไฟฟ้าส่วนคอมพิวเตอร์ก็ออกแบบโลโก้แบบบรรจุภัณฑ์แล้วก็ออกแบบหน้าเค้กครับแล้วก็การตลาดนี่มีหน้าที่ก็คือโฆษณาสินค้าส่วนบัญชีก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องรายรับรายจ่ายของร้านค้าครับ
แล้วผอ.ได้มีโอกาสซื้อเค้กจาก 11 คาเฟ่ไปฝากภรรยาที่บ้านบ้างไหมครับ
มีครับนะถ้าไม่เอาไปฝากเนี่ยแย่เลยครับ
มาดขรึมตลอดการสัมภาษณ์นะครับ แต่พอพูดถึงภรรยาเนี่ยผอ.ถึงกับหัวเราะเลย สำหรับใครที่อยากจะสั่งเค้กคุกกี้นะครับผมของ 11 คาเฟ่เพื่อเป็นการอุดหนุนให้กับนักศึกษาของวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็สามารถสั่งได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ถ้ารักแล้วมีทุกข์ มากินเค้กจุกๆกับพี่ไหม